อ่ะมาละ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องมาเจอMAJORซึ่ง ผมจะมาบอกสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปนานนานนานเป็นเดือนเหมือนกับคลิปทำไม EP หนึ่งช่วงนั้นช่วงนั้นคือผมเรียนก็เลยไม่ได้มีเวลาใส่ใจ YouTube แต่อันนี้ปิดเทอมอยู่ แล้วทำไมไม่ทำคลิป คือ ผมไม่ยังไม่พร้อม ผมยังไม่พร้อมทำคลิป คือแบบ มันไม่มีให้ทำคลิปอะคือจะทำคลิปมันก็เนี่ย ผมอยู่แต่ในห้องเนี่ย อยู่แต่ในห้องมาสามวันแล้ว นอกสุดมากสุดออกไปก็ออกไปแค่หน้าปากซอยอะไปซื้อข้าว แค่นั้นอะผมก็แบบ ไม่ไม่ไม่ได้แบบทำอะไรเลย แล้วก็นี่ดู เห็นไหมเนี่ย ในกล้องแป๊บ ผมลดแสงก่อน แป๊บนึงนะ ผมขอลดแสงด้วยรีโมทก่อน ปิดแสง นี่ อันอันนี้คือไม่มีแสงนะ นี่ดู ดำปืด เป็นเพราะว่าผมนอนน้อย ก็นั่นแหละ ก็เลยไม่มีอะไรลงเนาะ โอเคเข้าใจไหมอืม ก็ ขอคลิปนี้สักประมาณสิบไลค์ก็พอ นะ กดไลค์หนึ่งทีนะ ห้ามกดสองทีนะ กดสองทีตีมือแตกนี่ โอ้โห กดสองทีคืออะไรนี่ บอกก่อน ขอไลค์สักประมาณสิบไลค์ และเดี๋ยวกลับมาทำคลิปใหม่ ไปแล้ว บ๊ายบาย